ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste นโยบายแผนงานและการสนับสนุนระดับจังหวัดสู่ชุมชนปลอดขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในเรื่องการบริหารจัดการขยะให้แก่ชุมชนโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ หมู่ที่สาม บ้านหนองโก ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ในการเป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ บ้านหนองโก ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ผู้ที่คิดริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านหนองโก คือหลวงตามูลมาศ ก่อนที่จะมาเป็นหมู่บ้านหนองโกนั้น พื้นที่ตรงนี้ก่อตั้งหมู่บ้านเป็นป่าใหญ่เต็มไปด้วยต้นโก หลวงตามูลมาศเลยได้ปลูกบ้านอยู่ในป่า ต่อมามีผู้คนได้ทยอยกันมาปลูกบ้านอยู่ในป่าโก หลวงตามูลมาศจึงได้บุกเบิกป่าโกออก จนกลายมาเป็นหมู่บ้านเล็กๆขึ้นมา และมีหนองน้ำอยู่ข้างหมู่บ้าน หลวงตามูลมาศจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองโก บ้านหนองโก หมู่บ้านใกล้เคียงเรียกขานว่า บ้านหนองโกตามาศ การปกครองขึ้นกับตำบลบ่อใหญ่ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้แยกการปกครองออกจากตำบลบ่อใหญ่มาเป็นตำบลหนองโก แบ่งการปกครองออกเป็นสิบหมู่บ้าน บ้านหนองโกหมู่ที่สาม มีพื้นที่ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไร่ มีระยะทางห่างจากอำเภอบรบือประมาณ สิบห้า กิโลเมตร บ้านหนองโกหมู่ที่สาม มีประชากรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ประชากรรวม สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน การสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดทำโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน โครงการรณรงค์คัดแยกขยะและทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร โครงการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพและน้ำหมัก โดยมีแกนนำชุมชนหมู่ที่สามบ้านหนองโกประกอบด้วย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก อสม อพปร ตัวแทนครัวเรือนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน มีความรู้ในการคัดแยกขยะ สามารถนำไปเผยแพร่ได้ ซึ่งการดำเนินการตามโครงการ ได้อบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัวเรือน จัดหาถังหมักกากน้ำตาลและสารเร่งการย่อยให้ครัวเรือนต้นแบบการมีส่วนร่วมและจิตอาสาจัดการขยะในชุมชน การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ระดับการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนต่อกิจกรรมการคัดแยกขยะที่ต้นทางของชุมชนปลอดขยะ ได้แก่สัดส่วนของจำนวนครัวเรือนที่มีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง สัดส่วนของครัวเรือนที่มีการจัดการขยะที่ต้นทางตามหลัก สาม อาร์ เอส บ้านโรงเรียนวัดร้านค้าร่วมคัดแยกขยะ โดยร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดหมู่บ้านทุกเดือน หมู่ที่สามจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ได้มีการคัดแยกขยะทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน แกนนำชุมชน กลุ่มต่างๆในชุมชนที่มีจิตอาสา จิตสาธารณะในการทำกิจกรรมจัดการขยะที่ต้นทาง รวมทั้งการขยายเครือข่ายภายในชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรม ลดคัดแยก และนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์เช่น แกนนำทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดของชุมชนปลอดขยะ แกนนำหรือกลุ่มที่รับผิดชอบดูแลกิจกรรม การจัดการขยะที่เป็นส่วนร่วม หรือรับผิดชอบดูแลพื้นที่สาธารณะของชุมชน โดยหมู่ที่สามบ้านหนองโก ได้มีการตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการหมู่บ้าน อสม นักเรียน ประชาชนในชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียน ร่วมกันรณรงค์ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก โฟมในครัวเรือน ชุมชน แกนนำ อสม คณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมใจกันพัฒนาเก็บทำความสะอาดรอบหมู่บ้านทุกสิ้นเดือน การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโก โรงเรียนบ้านหนองโก โรงเรียนหนองโกวิชาประสิทธิ์พิทยาคม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม และสถาบันราชภัฏมหาสารคาม ได้ลงมามีส่วนร่วม ร่วมด้วยช่วยกันในโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส รูปแบบวิธีการจัดการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน มีการวางแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยภายในชุมชน ทั้งด้านการลดปริมาณขยะ คัดแยกขยะเพื่อกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ การวางระบบคัดแยกและจัดเก็บของภาพรวมของชุมชน การวางกฎระเบียบข้อตกลงร่วมกันของคนในชุมชน เพื่อดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะที่ต้นทางไปในทิศทางเดียวกันทั้งชุมชน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูลปริมาณขยะ ขยะรีไซเคิล คัดแยกขยะรีไซเคิลนำมาขาย เสริมสร้างรายได้ในครัวเรือน เกิดนวัตกรรมใหม่ๆในการจัด เกิดนวัตกรรมใหม่ๆในการนำขยะมาประดิษฐ์ ขยะอันตราย จัดทำตู้รวบรวมขยะอันตรายของหมู่บ้าน ขยะทั่วไป รวบรวมในถังขยะครัวเรือนและนำไปกำจัด ขยะอินทรีย์ ทำน้ำหมัก ทำปุ๋ยหมักจากเศษกิ่งไม้ใบไม้ ไปรดน้ำต้นไม้ผักผลไม้ สร้างศูนย์เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพกิจกรรมการคัดแยกขยะมูลฝอยทั้งสี่ประเภทอย่างมีประสิทธิภาพ หมู่สามบ้านหนองโก มีการจัดการขยะมูลฝอยทั้งสี่ประเภท โดยการคัดแยกขยะอินทรีย์ โดยการทำน้ำหมักชีวภาพหรือปุ๋ยหมักอินทรีย์ การจัดการขยะรีไซเคิล การนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ ประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ ทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะทั่วไป นวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน ชุมชนมีนวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอยที่เหมาะสมกับบริบทชุมชน ทั้งการแปรรูปขยะให้เกิดประโยชน์ การต่อยอดสิ่งที่มีอยู่เดิม ให้มีการพัฒนาจัดการขยะมูลฝอยได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างรายได้จากขยะมูลฝอย รวมถึงนวัตกรรมที่เป็นกระบวนการ แนวคิดที่ส่งผลต่อความยั่งยืน การดำเนินงานของชุมชนปลอดขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกร่วมกับชาวบ้านหมู่สามบ้านหนองโก ได้ร่วมกันจัดทำศูนย์เรียนรู้จากการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ นำน้ำหมักและปุ๋ยหมักที่ได้ มาปลูกผักและดูแลต้นไม้ นำขวดพลาสติกมาปลูกผักสวนครัวริมรั้ว และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชนด้วยการปลูกผักกินได้และไม้ประดับ ผลสำเร็จการดำเนินงานชุมชนปลอดขยะและความยั่งยืน ความรู้ความเข้าใจ ความมีวินัย และจิตสำนึกการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนประชาชนภายในชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการลด คัดแยก และนำขยะมาใช้ประโยชน์ และดำเนินการในครัวเรือน ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สามารถคัดแยกขยะได้ตามประเภท รวมทั้งมีวินัยและจิตสำนึกในการจัดการขยะมูลฝอยภาพรวมของชุมชน ส่งผลให้ชุมชนมีความสะอาด มีสภาพแวดล้อมที่ดี ปริมาณขยะมูลฝอยที่ลดลง และขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ ผลสำเร็จการดำเนินงานชุมชนปลอดขยะตัวชี้วัดเชิงปริมาณที่บ่งชี้ความสำเร็จได้ดี คือปริมาณขยะมูลฝอยที่ลดลง เปรียบเทียบก่อนดำเนินการและหลังดำเนินการ และปริมาณขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้น ชุมชนปลอดขยะที่มีการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถลดปริมาณขยะมูลฝอยที่ต้องส่งกำจัดให้ลดลงเหลือน้อยที่สุดหรือใกล้ศูนย์มากที่สุดค่ะ ความต่อเนื่องยั่งยืนของการจัดการขยะมูลฝอยและการเป็นแหล่งเรียนรู้ ความต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะมูลฝอยที่ต้นทางและความยั่งยืนของชุมชนปลอดขยะเป็นตัวชี้วัดเชิงคุณภาพที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของการดำเนินงานของชุมชนปลอดขยะ ซึ่งแผนงานและแนวทางการดำเนินงานชุมชนปลอดขยะที่สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าจะเกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนในอนาคต รวมถึงความเข้มแข็งของแกนนำชุมชน จำนวนจิตอาสาและผู้มีจิตสาธารณะที่ร่วมกันดำเนินกิจกรรมชุมชนปลอดขยะและความต่อเนื่องของการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกชุมชน รวมทั้งการเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งผลกระตุ้นให้ชุมชนปลอดขยะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะดำเนินการตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรียบง่าย ต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับชุมชน ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในพื้นที่ โดยกิจกรรมการจัดการขยะมูลฝอยบางกิจกรรม สามารถลดรายจ่ายและก่อให้เกิดรายได้ โดยอยู่ในเงื่อนไขของความรู้ ดำเนินกิจกรรมได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการจัดการขยะขยะมูลฝอยเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดมลพิษต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีความเชื่อมโยงกัน ดังนั้น การจัดการขยะมูลฝอย จึงต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งการปรับปรุงคุณภาพ สิ่งแวดล้อมให้สะอาด และเพิ่มพื้นที่สีเขียว การจัดการน้ำเสีย ติดตั้งถังดักไขมันก่อนลงสู่แม่น้ำ การไม่เผาขยะและเศษวัสดุทางการเกษตร ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและ พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ชุมชนเป็นสุข เร่งรุกพัฒนา เสริมคุณค่าชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองโก ขอขอบพระคุณค่ะ